วันนี้เรามาร้านเสื้อผ้าอีกแล้วนะคะ
อีกแล้วค่ะ วันนี้เราแบบฮารุฮาราหน่อยนะคะ
ติดหรูนิดนึงแต่ราคาย่อมเยา
ติดหรูนิดนึง
วันนี้เรามาที่ร้าน Riski Boutique
ค่ะ
อยู่ร้านร้านอยู่ <laughs> ร้านอยู่
ร้านอยู่จะบังตีกอใช่ไหมจะบังตีกอ
ใช่เป็นร้านที่แบบเออใครๆก็รู้จักเออแล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบสวยแล้วก็ดูหรูดูแพง
ร้านก็
มากๆใช่
ร้านก็หรูนะคะ แต่ว่า ราคา
ย่อมเยา
ย่อมเยาเอื้อมถึงแน่ค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ชื่อฟินีนะคะ เป็นพนักงานร้าน Riski Boutique ค่ะ เปิดมาเจ็ดปีแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านเรามีออนไลน์มาก่อนค่ะ จุดเริ่มต้นเนาะเจ้าของเป็นคนที่ชอบแบบแต่งตัวแล้วก็ชอบแบบออกแบบดีไซน์แบบนี้ค่ะ เลยแกอยากเปิดร้านแบบให้คนใส่ประมาณนี้ อ่าก็คือทางร้านเราอ่ะจะออกแบบเองทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นแบบไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อผ้าเองเปิดผ้าลูกไม้อะไรไปเนี่ยจะไปเลือกเองหมดเลย แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาไม่แพงด้วยค่ะ ต้องไปใช่ต้องไปดูเอง ต้องไปเลือกเนื้อผ้าเองอะไรหมดใช่ ร้าน Riski Boutique จะอยู่ย่านจะบังตีกอค่ะ หรือไม่ก็ติดกับอนามัยจะบังตีกอก็ได้ค่ะ แล้วก็ร้านเราจะเปิดวันปกติแบบนี้จะเปิดเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงรอมฎอนเนี่ยเราจะเปิดเก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มอ่าแล้วก็เราจะมีโปรช่วงรอมฎอนจะมีโปรเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีชุดใหม่ๆลงมาเรื่อยๆ ช่องทางการสั่งซื้อก็คือสั่งในเพจร้าน Riski Boutique หรือไม่ก็เป็น ไอ จี ก็ได้ค่ะ ไอ จี ของ Riski Boutique อะค่ะได้หรือว่าจะแวะมาหน้าร้านก็ได้ร้านเปิดตลอดค่ะ เปิดทุกวันเลย
ทุกคนที่เนี่ยมีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์มากๆเลยจะเป็นเจ้าสาวจะเป็นแบบออกงานเลยก็สามารถเข้ามาเลือกที่นี่ได้เลยนะ ทุกคนคือนี้มาโซนเจ้าสาวที่นี่ก็มีอ่าชุดเจ้าสาวให้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ชุดออกงานอย่างเดียวอ่ะมันเป็นชุดเจ้าสาวก็มีคือ สวยมากๆเลยทุกคนคือ คือจะบอกว่าราคาถูกมากเลยนะอันนี้
ราคาเอื้อมถึง
อันนี้ราคาพันแปดร้อยเก้าสิบ
ว้าว
แต่คือ detail คือสวยมากคือดู ใช่ detail คือสวยมาก เหมาะกับช่วงนี้คนนิยมมาแต่งงานกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายแบบมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยาว นี่แบบยาว สวยมาก ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ
มาเป็นคอลเลกชันผ้ารีรายอเหมือนเดิมนะคะ
อืม
มีตั้งแต่ไซส์ เอส เอส จนถึง เอ็กซ์ แอล ราคาเท่าไหร่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะคะ รุ่นนี้ หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะคะ อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่สำหรับวันนี้นั้นเราก็อิ่มหนำสำราญใจนะคะ
คือสวยมากราคาเอื้อมถึงบริการสุดยอด
ใช่สวยทุกชุด ใช่แล้วก็ที่เนี่ยมันหน้าร้านอ่ะดูหรูดูแพงแต่พอเข้าจริงๆราคาย่อมเยามาก
เออย่อมย้ำ คือถ้าแบบเราไม่รู้จริงๆคือโอ้ไม่กล้าเข้าเพราะว่ามันมันหรูราคามันต้องหรูด้วย
ๆใช่ ใช่ใช่แล้ว
<laughs> พอเข้ามาแล้วโอ้ บริการดีราคาย่อมเยาคือจับต้องได้เลยล่ะ
เออ ใช่ก็คือแนะนำรายโยนี้ก็คือมาที่นี่ได้นะคะที่นี่ลูกค้าเข้ามาขนาดหน้าร้านนะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเยอะมากๆแสดงว่าแบบร้านที่เนี่ยคือคุณภาพเยี่ยมมากเพราะว่า
ได้
detail ในการตัดในการเย็บของเขาคือแบบดีมากๆเลยโอเค
ดี cutting ดีมาก
ใช่ใส่สวยทุกชุด
แล้วก็ออกแบบก็จะมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าสัปดาห์หนึ่งสองแบบแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ร้านอยู่แถวจบังติกอนะคะ
ใช่ ก็ขับมาไม่ยากก็ถ้ามาทางอนามัยก็เลี้ยวซ้ายก็น่าจะถึงเห็นพอดีร้านใหญ่ๆสีขาวๆเลยนะคะทุกคนก็พวกเราสองคนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ
ถึงแหละ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติ๊ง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 ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพวกเราดิฟ
ติ๊งๆ โอเค ใช่ เซาไกลบายโรงรับจำนำสุขวี
บายโรงรับจำนำสุขทวี
ยิ่งรู้จักยิ่งรักกัน
ยิ่งรู้จักยิ่งรักกัน
ติ๊ง